สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ช่อง zillaNo.25 กันอีกแล้วโว้โฮโฮ วันนี้นะเราเนี่ยก็จะมาเล่นเกม Roblox map คุณครูกันเป็น map obby นะคะทุกคน map กระโดดนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเนี่ยได้ไปเติมมาแล้ว แล้วเราก็แต่งตัวแบบมิดชิดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราเป็นคุณครูนะคะสวัสดีฮะเป็นไงบ้างฮะ จูจูมาม่าโอ้ไม่ใช่หรอกทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ ดึงเลยจ้า นี่นะคะทุกคน เล่นไปด้วยกันทุกคน นี่อันนี้คือจุด save เลย เรากระโดดไปเลยนะคะคือมันง่ายๆเบเบมากอะอุ้ยอย่าเห็นหน้าสินะมันไม่หน้าเราก็จะแบบริ้วรอยเยอะอุ้ยไม่นะฉันมีผมไปแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ต้องกระโดดไปก่อนนะคะทุกคน แบบนี้มันปิดชุดของเราราคาเลยตั้ง5 บาทเลยนะ5 รูเลยนะ ไม่เป็นไรอ้าวสวัสดีคุณครู คุณครูก็อยู่เหมือนกันเลยเนี่ย ต้องกระโดดไปแล้วแหละนะทุกคนนะเขาบอกมีระวังลื่นด้วยแหละ เพราะนานๆทีจะได้มาพักนานๆทีจะได้มา cast เกมนะคะทุกคนเพราะว่าปกติเราก็จะถ่ายแต่แบบทำอะไรบ้าๆบอๆนะคะอุ้ยอันนี้อะไรดินสอเหรอเนี่ยนี่นะคะทุกคนใครอยากเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้นะคะในเกม Roblox เลยนะ โอเคโอเค ตอนนี้เราก็เดินไปมั่วๆก่อนแหละนะ ไม่ คุณครูเขาหลอกเราทำไม ทำไมคุณครูหลอกเรา เอมันต้องไปทางไหนนะ ทางนี้ปะเอมันเหมือนจะเข้าทางล็อกเกอร์ใช่ปะไหนเขายังนี่ว่าเคยเล่นแล้วนะคะทุกคนเหมือนจะจำได้นิดนึงนะคะทุกคนก็คือครูจะหลอกโอ้ยแข็งแข็งน่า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 ก็อันนี้นะคะช่องตอนนี้ช่องเรายังมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะทุกคน ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคนละหนึ่งไลค์ก็ยังดีนะคะโอเคตอนนี้เราโดดไปไหนวะเนี่ยโอ้ยปัดจับห้อยโอ้ยทุกคนทำไมเราต้องชีวิตเราถึงย่ำแย่แค่นั้นขนาดนี้โดดไปทางไหนแวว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 อ๋อทางนี้ โอเคตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็อะไรเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเนยถั่วเลยอะแล้วก็มีโคลาด้วยแล้วก็มีมิสกิต โอเค ตอนนี้เรากำลังจะโดดไปแล้ว โอ้ย ไปจริงๆนะคะ อันนี้ถ้าเดาไม่ผิดนะน่าจะอยู่ในตู้เย็นของใครสักคนหนึ่งที่ตัวใหญ่มาก เอ้ย อันนี้มันเหมือนเป็น เอ้ย หมากฝรั่งนะคะทุกคน อันนี้คือหมากฝรั่งแน่ๆเลยนะคะ อะไรจะยืดปานนี้ก็บ้าแล้วนะคะ ก็ล่างก็จะเป็นเค้กนะคะ แล้วก็มิลค์นะคะ คือนมนั่นเอง เราจะพยายามลงคลิปให้บ่อยที่สุดที่ทำได้เลยนะทุกคน เพราะว่าเหตุผลที่เราไม่ลงคลิปเนี่ยก็คือเราอะไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีนะ ก็ถ้ากลับกรุงเทพไปอาจจะลงบ่อยกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราต้องขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เหยียบไป ไข่เน่าด้วยแหละนะ จะบอกไว้ก่อน ปกติเล่นก็อาจจะได้เล่นกับเพื่อนก็ได้เนอะ ถ้ากลับกรุงเทพไปเร็วอะ มันดีอะทุกคน เออ โกงไม่ได้เลย เฮ้ยทุกคนเนาะมันโกงได้สิใช่ปะ โอเค โกงไม่ได้ แพ้ ทุกคน เมื่อกี้ใครก็ไม่รู้มาเรียกเรานะคะทุกคน นี่แล้วเราก็จะเดินไปต่อ เอ๊ะ เดินต่อเหรอ อ้าว เขาให้เดินมาทางนี้แล้วเนี่ย แล้วเราจะเดินไปทางนั้นทำไมเนี่ย โอเค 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 สติ โอ้ยไม่ สติไปหมดแล้ว หายใจเข้า หายใจออก จะต้องเล่นให้ได้ คือตอนนี้เราอะไม่มีคอมนะทุกคน ก็เลยจะไม่สามารถเล่นในคอมได้ เอาจริงเราอะไม่ได้อยากจะเล่นในคอมนะทุกคน แต่ว่าโทรศัพท์เราเนี่ยมันเข้าไม่ได้อะ โทรศัพท์เราเข้าไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเล่นในคอมไปก่อนไง แต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์อะเราเข้าเกม Roblox ได้แล้วนะ บอกเลยว่าดีเจ ดีจุยมากเลย ดีจุยมาก อันนี้มันจะมีผลไม้หล่นลงมาปะ แอปจุยนะคะ แอปเปิลไม่ยอมตกลางมา โอเค ผ่านแล้ว ต่อไปเป็นกีฬานะคะ เป็นกีฬานะทุกคนนะ อันนี้ไม่รู้กีฬาอะไรเหมือนกัน แต่เป็นห้องกีฬาแหละ นะอันนี้เราก็โดดข้ามๆไปเถอะนะ ช้ามาก โรงเรียนเรากำลังจะพังแล้วใช่ไหมเนี่ย ทุกคนทุกคนทุกคน เราว่านะคะคลิปต่อไปเนี่ยเราจะ cast เกม Identity V นะคะ เกมที่มันให้หนีๆอ่ะนะ เราไม่ได้เข้า Identity V นะแล้วก็อยากจะเข้ามาเล่นบ้างเนาะ ซึ่งถ้าคลิปนี้ยาวเกินไปเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งตัดอีกแล้วนะคะ โอ้โอ้ตาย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  ตายบ่อยเกินปุยมุ้ย โอ้ my god เหนื่อยใจกับเกมนี้ Minute later เฮ้ยทำไมเราถึงมีรูปนี้มันติดมากับเราด้วย โอเค ตอนนี้เราต้องใช้สมาธิโดดไปก่อนนะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราว่าน่าจะใกล้จบแล้วนะคะทุกคนหรือเปล่านะ ไม่ฮู้ ว้าว สติไม่อยู่แล้วโว้ย สติบินไปกับดวงดาว โอเค สติสตางโอเคโอเคโอเคดึงสติกลับมาแป๊บหนึ่ง ทำไมมันยากอย่างนี้นะคะทุกทนทุกทนทุกทน นี่ เอ้ยรู้สึกผ่านสักทีอันนี้ท่านทำอะไรนี่ ตกไปเปล่า ให้ทำอะไรเนี่ย อ๋อตรงนี้นี่เองงงอยู่ว่าให้ทำอะไรทำตรงนี้อย่างนี้เอง นี่อันนี้คือโดดรอบเดียวผ่าน ไปหาล็อกเกอร์ที่เป็นอันนี้เลย โอ้ my god นั่นมันคืออะไรกันครับเนี่ยผมต้องมาเหยียบบน มาฝรั่งที่ถูกเคี้ยวแล้วมันน่าสะปกสะปกมากเลย โอเคยังไง เราก็ต้องผ่านไปให้ได้นะโชคชัย ลืมแนะนำชื่อเลยนะคะเจ้าตัวตัวนี้เนี่ยชื่อว่าโชคชัยนะคะ ช่วงนี้โชคชัยจะใจเกเรหน่อยนะเพราะโชคชัยดูหนังไงใจเกเร โอเคโอเคโอเค โชคชัยนายต้องไปถึงจุดจบนะ ไม่งั้นฉันอาจจะได้เลิกเล่น RV ทุกคนเราอะ อยากเล่น RV นะแต่ว่าเราขี้เกียจเล่นมากๆเลยนะฮะ เล่นเกมนี้ก็ขี้เกียจไปหมดไปหมดเลยนะไปหมดไปหมดเลยเด้อ เกมส่วนมากเราก็จะเล่นไม่เก่งเลยนะทุกคน มันก็จะเป็นการเสี่ยงดวงไปนั่นแหละนะ คืออะไร อันหนึ่งอ่านไหม อ่านไม่ออกอะผมไม่เห็น อันนี้คือดอ อ่านไม่ออก เอ๋ เสียงอะไรทุกคน ถ้าไม่ได้ยินเราจะเปิดให้ ดังๆ อ๋อ เข้าใจแล้วเสียงอะไรเสียงล่างนี่ แต่ต้องโดนดูดลงไปแน่เลยโอ้น่ากลัว โอเคตอนนี้เราต้องเดินไปซ่อนนะ โอ้ไปละที น่ากลัวมากเลยทุกคน น่ากลัวเกินไปไหม เกินปุยมุ้ย เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอ พญาดำเนี่ยพญาดำโอเคตอนนี้เราเคยได้อยู่นะตรงนี้นะ เสียงแบบเอาไปทั้งเสียง ไม่นะฉันตัดไม่ได้แน่เลย มันตลกมากเลยอะ เออเราเดินออกมาเราจะผ่านไปนะ ไม่โดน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 โอเค ไม่โดนอันนี้คือไปไหนมาเนี่ย เอ๋คุณงูนโรงเรียนเรา เอ๋ไปก่อนเลยอันนี้คืออะไรอย่างนี้ อ๋อรถอะเราชอบสีเขียวไปทุกคน โรบอกสไลด์โอ้ ยากอยู่นะ เอ๋
แคสเกมอยู่เหรอ
อืม
รู้ว่าไม่ได้แคสแล้ว
ก็ขี่รถภูมิ ขี่รถไปเลย ก็เมื่อกี้นะคะ แค่เกมนี้ก็ชอบมีคนมากวนตลอดเลยนะ ต้องรีบออกจากรถไม่ออกจากรถแล้วเช่ชาย เอ้ยโชคชัยออกจากรถพี่รถหายไปเอง โชคชัยรอดแล้วครับ หน้าโชคชัยนี่มันกวนๆนะเนี่ย คนเขาคุยกันเป็นภาษาอังกฤษเราก็อ่านออกบางคำแหละ นะทุกคนคะ เดินต่อไปตอนที่ยังมีโอกาส ฉันยังอยากมีชีวิต เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ ฉันกดออก โอ้โอ้โอ้ทุกคนเมื่อกี้เผลอกดออกด้วย เราต้องพิมพ์อะไรสักอย่าง อันนี้เราไปคัดลอกกันเนี่ยมานะฮะ ต้องกดมุมกล้องบางอีกเดี๋ยวเวอร์ อย่างน้อยเราก็สามารถกลับเข้ามาได้นะ แล้วไงต่อยังไม่จบเหรอเนี่ย เออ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  มาจบแล้วนะทุกคน กว่าจะจบได้ก็นานอยู่นะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงแบบถึงเวลาสมควรแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย มีแบบไหนน่าสนุกเราจะมาลงคลิปให้ดูอีกนะ บ๊ายบาย เย้